สวัสดีครับผมมันพินกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับอยู่ที่ อำเภอศรีเชียงใหม่นะครับคนอย่าเข้าใจผิดว่าศรีเชียงใหม่อยู่ที่เชียงใหม่นะครับศรีเชียงใหม่อยู่ที่จังหวัดหนองคายนะฮะ ตรงนี้ก็มีหลักกิโลใหญ่ทำไว้นะครับสูงโอ้โห เนี่ยเวียงจันทน์1กิโล หนองคาย54ท่าปอ15เวียงจันทน์1กิโลคืออะไร นี่ครับ ฝั่งนู้นนะครับที่เห็นเป็นตึกเป็นเมืองใหญ่นี่คือ เมืองเวียงจันทน์นะฮะ ฝั่งนี้คืออำเภอศรีเชียงใหม่ในจังหวัดหนองคาย บางคนบอกอ้าวไม่ได้อยู่ตรงจังหวัดหนองคายเหรอครับ ไม่ได้อยู่ครับ เพราะว่าตัวเวียงจันทน์เนี่ย จะเยื้องออกมานะครับ ตามโค้งลำน้ำเนี่ยมันจะอยู่ตรงข้ามอำเภอ ศรีเชียงใหม่เลย นี่ก็มีตาพญานาคนะครับ นู่นครับเมืองเวียงจันทน์ ใครมาใช้ตรงนี้ก็ระวังเรื่อง สัญญาณโรมมิ่งนะครับบางทีอาจจะเข้าไปใช้สัญญาณฝั่งลาว ทางนู้นจะเป็นสนามบินวัดไตนะครับเป็นสนามบิน นานาชาติของทางเวียงจันทน์เขา นี่ครับป้ายที่นี่ศรีเชียงใหม่ ตรงนี้เป็นศาลาด้วยนะครับ นู่นจะเป็น โรงแรม นะครับ ของทางฝั่งเวียงจันทน์เขานะฮะ ผมจำไม่ผิดแล้วจะสร้างสมัยประชุม AEC หรืองานซีเกมเนี่ยนะครับจำไม่ได้นะฮะ แล้วก็ ตรงนี้ก็จะเป็น แต่แถวนี้ถ้าจำไม่ผิดจะเป็นโซนย่านแพ็คๆของเมืองเวียงจันทน์ครับผม ส่วนตรงนี้เนี่ยก็เป็นริมน้ำ นะครับเป็นลานกว้างของอำเภอศรีเชียงใหม่นะฮะ ก็บรรยากาศนี้แม่น้ำโขงนะครับ เก็บบรรยากาศมาฝากกันนะครับ แล้วพบกันใหม่กับ Channel feelthai ใน YouTube ครับ สวัสดีครับ